ดีจ้า เฮาสิมาขับรถประทุนไปแก่ถ่านกันจ้า เอาถ่านขึ้นแล้วเด้อจ้า ห้าสอบจ้า เดี๋ยวสิไปเอาอีกแล้ว
อย่าฟ้าวไป ให้น้องมันได้นั่ง
ขึ้นยังคะ ขึ้นแล้ว
แป๊บนึง ปิดท้ายก่อน ปิดท้ายประทุนก่อน อันไอ้เต้นนั่งลงให้ดีลูก มันสิหงายหลัง ไอ้ต่อแล้วมันเป็นมือฉมัง
เออ
เอาไปเลยจ้า เดินหน้านะจ้า อย่าถอยหลังไป ไปเจ๊เติ้ลปิดจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว พี่เดี๋ยว ไป ลงไปเอา